เวลาก่อนนอนและตื่นนอน ก่อนที่เราจะเข้านอน ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณพลังจิตใต้สำนึก การที่เราจะขอบคุณจิตใต้สำนึกของเราก็คือการที่เราทำสมาธิให้ เบาสบาย พลังจิตเขาผลิตเงินล้านได้ ผลิตคำสั่งของเราได้ทุกอย่างนะคะ จิตผลิตเงินได้ สั่งจิตผลิตเงินได้ เพิ่มพลังใจเปิดรับความสำเร็จ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ตัวเราเอง อยากเติบโตต้องสร้างพลังใหม่ๆในทุกเช้า ตั้งพลังใจพลังงานด้านดีในทุกเช้าที่ตื่นมา หลังจากนั้น ตลอดทั้งวันเราจะได้พบเจอแต่เรื่องราวที่โชคดีและเป็นปาฏิหาริย์ให้กับเรา เรียนรู้กับคนสำเร็จ และเราก็จะสำเร็จเหมือนที่เขาสำเร็จ จงขอบคุณในทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะคะ การฟังที่ดีคือฟังแล้วให้เกิดปัญญาค่ะ ฟังแล้ว ให้เกิดพลังงานด้านดีนะคะ ฟังแต่เรื่องบวกๆฟังแต่เรื่องดีๆ